สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูน้ำอ้อยอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ และใน EP นี้ครูก็มีเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับการล้างผักและผลไม้มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ผักผลไม้บางชนิดนั้นนะคะ อาจจะมีสารเคมีที่หลงเหลืออยู่บริเวณผิวหรือเปลือกของผลไม้นะคะ ดังนั้นก่อนที่จะนำไปรับประทานนะคะ จึงต้องนำมาล้างทำความสะอาดนะคะ แต่วิธีการล้างนะคะ จะต้องทำความสะอาดมากกว่าการล้างด้วยน้ำสะอาดตามปกตินะคะ เพื่อไม่ให้สารพิษหรือสารเคมีดังกล่าวนะคะ เข้าไปในร่างกายของเราได้ค่ะ ดังนั้นวันนี้ครูจึงมีวิธีการล้างมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ค่ะ เรามาดูวิธีการล้างกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับวิธีการแรกที่ครูนำมาฝากเด็กๆนั่นก็คือ ให้ใช้เกลือป่นนะคะ 1 ช้อนโต๊ะผสมลงในน้ำ 1 กะละมังนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้นำผลไม้ที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปแช่ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็นำมาล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งค่ะ เพื่อเตรียมไปรับประทานได้เลยค่ะ และวิธีการที่2นะคะ ให้เด็กๆใช้น้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมลงไปในน้ำ 1 กะละมังนะคะ หลังจากนั้นก็ทำเช่นเดิมค่ะ โดยการนำเอาผลไม้ที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปแช่ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาล้างออกด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง แล้วก็นำไปจัดเตรียมรับประทานได้เลยค่ะ ค่ะการนำผักผลไม้ไปล้างก่อนรับประทานนั้นมีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับประโยชน์ของการล้างผักและผลไม้นะคะ ก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ ประโยชน์ของการล้างผักผลไม้ ก็จะทำให้ผักผลไม้นั้นสะอาดและไม่มีเศษดินหรือฝุ่นละออง หรือสารเคมีที่เกาะติดอยู่บนผิวหรือเปลือกของผลไม้นั่นเองค่ะ รวมไปถึงเราสามารถนำมารับประทานได้อย่างปลอดภัยด้วยนะคะ ผู้รับประทานนะคะก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เพราะว่าไม่มีสารพิษเข้ามาในร่างกายนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าในบางครั้งนะคะที่เราปอกเปลือกผลไม้บางชนิดนะคะ เช่นแอปเปิลสาลี่หรือลูกแพรนะคะ ในบางครั้งเนี่ยเมื่อปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะเกิดเป็นผิวคล้ำดำไม่น่ารับประทานใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นวันนี้ครูจึงมีเทคนิคในการปอกผลไม้เหล่านี้นะคะ แล้วก็ไม่ให้เปลือกไม่ให้ตัวเนื้อผลไม้นะคะ มีสีดำคล้ำมาฝากเด็กๆด้วยล่ะค่ะ ค่ะและวิธีการที่จะไม่ให้ผลไม้เหล่านี้นะคะมีสีคล้ำหลังจากที่ปอกเปลือกแล้วนะคะ นั่นก็คือหลังจากที่เด็กๆปอกเปลือกผลไม้เหล่านี้แล้วนะคะ ให้นำไปแช่ในน้ำเย็นที่ผสมเกลือก่อนนะคะ แล้วจึงนำไปรับประทานค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ผลไม้ที่เด็กๆชื่นชอบนะคะ ก็จะมีสีที่เป็นธรรมชาติและน่ารับประทานไม่คล้ำนั่นเองค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ ครูน้ำอ้อยก็มีเกร็ดความรู้นะคะ มาฝากเด็กๆแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่ก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวครูจะฝากลิงก์ไว้ให้เด็กๆทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ครูน้ำอ้อยก็ต้องลาเด็กๆไปก่อนนะคะ และคลิปหน้าเราจะเจอกันในเนื้อหาอะไรก็มาคอยติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ